10 อันดับวิธีการทำอาหารอินเดียที่เห็นแล้วต้องอึ้ง เรามาเริ่มที่อันดับที่ 10 ก่อนเลย นั่นก็คือวัฒนธรรมการใช้มือของอินเดียนั่นน่ะนำข้าวมาคลุกกับเครื่องแกงต่างๆเพื่อให้มันผสมกัน ได้รสชาติออกมาอูมามิแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ อันดับ 9 เวลาการทำอาหารแต่ละครั้งเราจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษเพราะการลงทุนนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อันดับ 8 อันนี้เป็นการทำน้ำปานิปุรีของชาวอินเดียเรียกได้ว่าการทำน้ำปานิปุรีเนี่ยเราต้องผสมเครื่องทุกอย่างลงไปในหม้อนี้เพื่อให้มีความอร่อยล้ำลึกมาแล้วรับสัก 2-3 แคมไม่จ้าไหนจ้า อันดับ 7 รับนมเย็นๆสักถ้วยไม่จ้าไหนจ้า อันดับ 6 นอกจากวัฒนธรรมการใช้มือของพี่ๆเขาแล้วพวกเขาก็ยังใช้เท้าในการทำอาหารด้วย ส่วนอันดับ 5 ที่เห็นแล้วเราต้องอึ้งนั่นก็คือพวกพี่เขาขยันมากๆถึงกับต้องลงไปตักน้ำแกงที่อยู่ในหม้ออันมโหฬารอันนี้เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ อันดับ 4 อันนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันเป็นซีนในหนังเรื่องหนึ่งของประเทศอินเดียเขาน่ะแต่เขากินกันอย่างนี้จริงๆนะ อันดับ 3 นี่ก็เป็นวัฒนธรรมการล้างจานของประเทศเขาแหละ
En el mes de mayo, mi neshama
อันดับ 2 อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมการล้างผักของประเทศเขาสวัสดีครับลุง ผักขายไงครับผม
Mi neshama se oscurece, sufriendo del amor.
แล้วก็เดินทางมาถึงอันดับ 1 อันนี้ผมไม่คอมเมนต์แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันคือวัฒนธรรมของบ้านเขาในการทำแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอขอบคุณคลิปจาก YouTube